ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าห้องประชุม ซึ่งจัดงานปฐมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคณะบริหารธุรกิจ ในธีมของเรานะคะ ก็จะเป็นธีมคาวบอยหรือแจ็คช่วยด้วย แล้วแจ็คจะช่วยยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับงานเมื่อเช้านี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งแสงสีเสียงน้องๆตื่นเต้นกันบ้างไหมคะ ส่วนพี่นะคะ ตื่นเต้นเหมือนได้กลับมาปีหนึ่งอีกครั้งเลยค่ะ แล้วตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอีกจะเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเรามารอติดตามกันดีกว่าค่ะ
งานปฐมนิเทศของเราก็จบลงแล้วนะคะ ประจำปี สองห้าหกหก ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เดียและน้องฟิล์มก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่อีกงานหน้านะคะ ขอไปตัวขอตัวไปสนุกกับมินิคอนเสิร์ตกันค่ะ